รัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ในการนี้เสด็จเข้าพระวิหาร ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้า แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระพุทธชินราช พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองพิษณุโลก ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะสวยงามเด่นสง่าที่สุดในประเทศไทย ปางมารวิชัย หล่อด้วยทองสำริดศิลปะสุโขทัย เป็นประติมากรรมชั้นสูงสุดแห่งพุทธศิลป์ จากนั้นทรงวางพวงมาลัย ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส และพระรูปพระพี่นางสุพรรณกัลยา แล้วทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตร พระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา ทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกร แล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธาน ทรงว่านะโมตัสสะจบสามหน แล้วทรงผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์ ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน ทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้า ทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมเสร็จแล้ว ทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐิน ทรงหลั่งทักษิโณทก วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารเป็นวัดที่มีประวัติยาวนาน มีสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และประติมากรรมที่งดงาม เป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมอันล้ำค่า สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนสมัยสุโขทัย และเป็นพระอารามหลวงมาแต่เดิม เนื่องจากพบหลักฐานศิลาจารึกสุโขทัยความว่า พ่อขุนศรีนาวนำถม ทรงสร้างพระทันตธาตุสุคนธเจดีย์ ส่วนในพงศาวดารเหนือกล่าวไว้ว่าราวพุทธศักราช 1900 โดยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทยกษัตริย์กรุงสุโขทัย รัชกาลที่ 6 แห่งราชวงศ์พระร่วง ทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา ทรงสร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุในฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน มีพระปรางอยู่กลาง มีพระวิหารสี่ทิศ พระระเบียงสองชั้น และทรงรับสั่งให้ปั้นหุ่นหล่อพระพุทธรูปขึ้นสามองค์ เพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานในพระวิหารทั้งสามหลัง ต่อมาปี 2458 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ยกขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหาร และในปี 2479 กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน ปัจจุบันมีพระเทพรัตนมุนีเป็นเจ้าวาด มีพระสงฆ์สามเณร 226 รูป